สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอล ที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุดมาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดต และข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย
ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเชลซี เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างอาร์เซนอล คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา สี่ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์
เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนัน การสมัครสมาชิกของเพื่อนๆ จะช่วยให้เราได้มีทุนในการขับเคลื่อนต่อไปได้ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเรา สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ ทางเราขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ
กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเชลซี ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ สอง ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ สี่ นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ไม่มี โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบเอ็ด ประตู เสีย สอง ประตู วันนี้เชลซีทำผลงานได้ยอดเยี่ยมต่อเนื่อง ทั้งบอลลีกและบอลยุโรป เกมรุกคมกริบ และเกมรับเหนียวแน่น โดยตลอด ห้า นัดหลังสุดเสียประตูน้อยมาก ส่วนความพร้อมของทีมยังขาดผู้เล่นเดิมหลายราย แต่แทบไม่กระทบ เพราะชุดหลักยังสมบูรณ์ เกมนี้คาดว่าพวกเขาจะมาด้วยระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เน้นการครองบอลและสปีดเกมรุก จากแนวรุกตัวไวอย่างเอสเตวัลและเปโดรเนโต สนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่างเลียมดีแลบที่กำลังมั่นใจมากในช่วงนี้ มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนอาร์เซนอลกันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับหนึ่งของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ สี่ นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ไม่มี โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบห้า ประตู เสีย สี่ ประตู วันนี้อาร์เซนอลยังคงโชว์ฟอร์มแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่อง เกมบุกดุดันและหลากหลาย ส่วนเกมรับก็ถือว่าแน่นพอตัว แม้จะมีเสียประตูบ้างในช่วงหลัง ความพร้อมของทีมยังคงมีผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บหลายราย แต่ตัวทดแทนทำผลงานได้เยี่ยมยิ่ง โดยเกมนี้คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เน้นการขึ้นเกมที่แม่นยำของ สาม ตัวรุกอย่าง บูกาโย ซากา เอเบเรชี เอเซ และเลอันโดร ทรอสซา คอยสนับสนุนกองหน้าตัวเป้าอย่าง มิเกล โมเรโน ที่ฟอร์มคมจัดเช่นกัน สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เชลซีจะมาในระบบ สี่ ส สอง สาม หนึ่ง นำทีมโดย โรเบิร์ต ซานเชส ทับรีส เจมส์ เทรวอร์ด ชาโลบา โตซิน อาดาราบิโยโย มากูกูเรยา ทับอันเดร ซานโตส ทับเอนโซ เฟอร์นันเดส ทับเอสเตวัล ทับชาวเปโดร ทับเปโดรเนโต ทับเลียมดีแลบ อาร์เซนอลจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทีมโดย ดาวิด รายา ทับเยเรียน ทิมเบอร์ ทับวิลเลียม ซาลิบา ทับปิเอโร อินกาปิเอ ทับริคาโด คาลาฟิโอรี ทับมาติน ซูบิเมนดี ทับดีแคนไรส์ ทับบูกาโย ซากา ทับเอเบเรชี เอเซ ทับเลอันโด ทรอสซา ทับมิเกล โมเลโน ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือ เจ้าบ้านเชลซี ชนะ ศูนย์ นัด เสมอ สอง นัด แพ้ สาม นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สาม ประตู เสีย สิบเอ็ด ประตู เจ้าถิ่นเชลซีกำลังอยู่ในช่วงที่มั่นใจสูงมาก เกมรุกโฉบเฉี่ยวและเกมรับแน่น แต่ในด้านของทีมเยือนอาร์เซนอลก็เป็นทีมที่ฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง มีจังหวะเข้าทำที่หลากหลายและอันตรายมาก โดยเฉพาะเกมสวนกลับที่มีความคมและรวดเร็ว เกมนี้จึงมีโอกาสแลกกันสนุกสูสี มองว่าทั้งสองทีมมีช่วงฟอร์มที่ยอดเยี่ยมพอๆกัน และคุณภาพผู้เล่นใกล้เคียงกันมาก ทำให้โอกาสออกเสมอมีค่อนข้างสูง แต่ถ้าให้เอนเอียงเล็กน้อย เชลซีที่ได้เล่นในบ้าน น่าจะมีความได้เปรียบในจังหวะความฮึกเหิมและแรงเชียร์มากกว่า ทำให้มีโอกาสเก็บผลการแข่งขันที่ดีในเกมนี้ เปอร์เซ็นต์ที่เชลซีจะชนะอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ที่อาร์เซนอลจะชนะอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่า เชลซีเปิดบ้านเสมออาร์เซนอลไปด้วยประตู สอง ประตูต่อ สอง
ตอนนี้ทางช่องเขาเราโดนระบบเล่นงานหนักมาก การนำส่งวิดีโอใหม่ไม่ขึ้นในฟีดของเพื่อนๆ ทางเราขอรบกวนเวลาอันมีค่าของเพื่อนๆ ช่วยคอมเมนต์กันมาหน่อย วันนี้เชียร์ทีมไหนกัน เพื่อนๆท่านอื่นจะได้เห็นแนวทาง และยังช่วยให้ระบบเห็นถึงการมีปฏิสัมพันธ์อีกด้วย ขอบคุณมากครับที่ช่วยกันครับ เรามาต่อกันในคู่ที่ สอง กันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างคริสตัลพาเลซเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาหนึ่งทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามเซลเฮิร์สปาร์ค เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านคริสตัลพาเลซความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ ห้า ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สาม นัดเสมอ หนึ่ง นัด แพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ แปด ประตู และเสียไป ห้า ประตู
วันนี้คริสตัลพาเลซภายใต้การทำทีมของกุนซือโอลิเวอร์ กลาสเนอร์ ผลงานโดยรวมถือว่าทำได้ดี โดยเฉพาะเกมรุกที่มีความเร็วและความหลากหลาย แม้เกมยุโรปนัดล่าสุดจะบุกไปแพ้สตราสบูร์กทำให้มีอาการล้าพอสมควร แต่ในลีกพวกเขายังเป็นทีมที่แพ้ยาก เกมในบ้าน หก นัดหลังสุดไม่แพ้ใครเลย ขุมกำลังวันนี้จะไม่มีบอน่าโซซา ชาดี้ริอัด คาเลบ คลอปอล่า และชิกดูกูเล่ที่บาดเจ็บยาว ด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง เน้นเกมลุกริมเส้นและความคล่องตัวแดนบนเหมือนเดิม มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ สิบ ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ สอง นัด เสมอ สอง นัด แพ้ หนึ่ง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สิบ ประตู และเสียไป แปด ประตู วันนี้แมนยูภายใต้การทำทีมของรูเบน อาโมริม แม้นัดล่าสุดจะแพ้เอเวอร์ตันทำให้กำลังใจ drop ลงเล็กน้อย แต่ภาพรวมช่วงหลังถือว่าเกมรุกดีขึ้น มีรูปแบบและความดุดันมากกว่าเดิม สภาพความพร้อมวันนี้จะขาดเบนยามินเซสโก แฮร์รี่แม็กควาย และมาเทอุสคุนยาที่ยังเจ็บทั้งหมด ส่วนกำลังหลักคนอื่นยังพร้อมลงเล่น การจัดทีมคาดว่าจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง เช่นเดียวกัน เน้นการเคลื่อนที่แดนบนและเกมสวนกลับเร็วจากเอมโบโมและดิยาโลคอยสนับสนุนเซิร์กซีที่ยืนเป็นหน้าเป้า สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ คริสตัลพาเลซจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นำทีมโดยดีนเฮนเดอร์สัน คริสริชาร์ด มักซองหลักครัวส มาร์เกอี ดานิเอลมุนยอส อดัมวาทัน ไดจิคามาดะ ไทลิกมิเชล อิสมาอิลาซา เยเรมีปิโน ชองฟิลิเป้มาเตตา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นำทีมโดยเซลเน่ลาเมนส์ เลนี่โยโล มัตไทเนลิก ลุกชอ นุซาเล่มาซาวี คาเซมิโล บรูโน่แฟร์นันเดส พาทริกดอกู บิยองเอมโบโม อามัดดิยาโล โจชัวเซิร์กซี ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า สิบ นัด โดย ห้า นัดหลังสุดคือ เจ้าบ้านคริสตัลพาเลซชนะ สาม นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ ศูนย์ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เจ็ด ประตู และเสียไป ศูนย์ ประตู เจ้าถิ่นคริสตัลพาเลซเล่นในบ้านได้เหนียวแน่น แข็งแกร่ง และแทบนักแพ้ใครในปีนี้ เกมรับทำงานกันเป็นระบบ เกมรุกมีความเร็วและความคมอยู่หลายจุด ส่วนทีมเยือนแมนยู แม้จะมีคุณภาพในแนวรุกที่ดี แต่ความแน่นอนในการปิดเกมยังถือว่าน่าเป็นห่วง และเกมเยือนก็ยังไม่คงเส้นคงวาเท่าที่ควร มองว่าเกมนี้มีโอกาสแลกกันสนุก แต่ด้วยความสดในบ้านของพาเลซและความเฉียบคมของมาเตต้า น่าจะทำให้เจ้าบ้านมีภาษีดีกว่าเล็กน้อย เปอร์เซ็นต์ที่คริสตัลพาเลซจะชนะอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะชนะอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าคริสตัลพาเลซเปิดบ้านชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วยประตู สอง ประตูต่อ หนึ่ง เรามาต่อกันในคู่ที่ สาม คู่สุดท้ายกันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีก โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างลิเวอร์พูล คู่นี้จะลงเตะกันในเวลา เก้าโมงห้านาทีตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามลอนดอนสเตเดียม เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเวสต์แฮมยูไนเต็ด ความพร้อมในวันนี้ ปัจจุบันอยู่ลำดับ สิบเจ็ด ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ สอง นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ สอง นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ เจ็ด ประตู เสีย เจ็ด ประตู วันนี้เวสต์แฮมภายใต้การนำทีมของนูโน เอสปิริโต ซานโต ฟอร์มช่วงหลังถือว่าพัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เกมรุกกลับมามีความดุดันอีกครั้ง โดยเฉพาะการประสานงานของโบเว่นและวิลสันที่เริ่มเข้าที่เข้าทาง ส่วนสภาพความพร้อมทีมวันนี้จะได้ลูคัส ปาเกตาพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีม แต่จะยังไม่มีลูคัส ฟาเบียนสกี้และโอลิเวอร์ สกาเลสที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนาม ด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ สาม สี่ สาม คุมจังหวะเกมตรงกลางด้วยมาเตอุส เฟร์นันเดส และเฟรดดี้ พอตส์ พร้อมลุ้นประสานงานแดนหน้าแบบครบชุด มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนลิเวอร์พูลกันบ้าง ความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ สิบสอง ของตารางคะแนน ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดจากทุกรายการ ชนะ สอง นัด เสมอ ศูนย์ นัด แพ้ สาม นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สี่ ประตู เสีย สิบ ประตู วันนี้ลิเวอร์พูลภายใต้การนำทีมของอาร์เนอร์สล็อต สถานการณ์ถือว่าน่าเป็นห่วงพอสมควร เพราะฟอร์มการเล่นตกลงแบบต่อเนื่อง เกมรับมีปัญหา เสียประตูง่าย ขณะที่เกมรุกก็ยังขาดความเฉียบคม แม้จะมีตัวรุกชื่อดังอย่างซาร่า อิสัก และกักโปก็ตาม สภาพทีมวันนี้ยังไม่มีสเตฟานไบเซติช โจวานนี่ เลโอนี่ เจเรมี่ ฟริมปอม และคอนเนอร์ แบรดลีย์ที่ยังบาดเจ็บหมดทั้งหมด ส่วนอูโก เอคิติเก้ต้องรอเช็คความฟิต ด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม โดยใช้แม็กอลิสเตอร์ กราเวนเบิร์ช และเคอร์ติส โจนส์คุมแดนกลาง สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เวสต์แฮมจะมาในระบบ สาม สี่ สาม นำทีมโดย อัลฟอนเซ่ อาริโอลา ชองแคลร์โตดิโบ อีกอร์ แม็กซิมิเลียน คิวแมน อารอน วานบิซากา มาเตอุส เฟอร์นันเดส เฟรดดี้ พอตส์ เอลฮาจี มาลิก ดียูฟ จารอด โบเวน คัลลัม วิลสัน ลุยส์ กิเลเม่ ลิเวอร์พูลจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นำทีมโดย อลิซอง เบเกอร์ โดมินิก โซโบสไล โจ โกเมส เฟอร์จิล ฟานไดค์ อันดรู โรเบอร์สัน เคอร์ติส โจนส์ ไรอัน กราวินเบิร์ส อเล็กซิส เมกอลิสเตอร์ โมฮัมเหม็ด ซาลา อเล็กซานเดอร์ อิซัก โคดี้ กักโป ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันหลายครั้ง โดย ห้า นัดหลังสุดคือ เจ้าบ้านเวสต์แฮมชนะ ศูนย์ นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ สี่ นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ สี่ ประตู เสีย สิบเจ็ด ประตู
แม้สถิติการพบกันช่วงหลังจะเป็นรองแบบชัดเจน แต่ถ้าดูจากฟอร์มปัจจุบันเวสต์แฮมกลับเป็นทีมที่เล่นได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัด เกมรุกเริ่มต่อกันติดและทำประตูได้ต่อเนื่อง ต่างจากลิเวอร์พูลที่กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มหลุดรุนแรง แพ้ติดหลายเกม และโดนยิงเป็นจำนวนมาก เกมรับขาดความมั่นใจ เกมรุกไม่คมเหมือนช่วงพีค จุดนี้ทำให้ภาพรวมดูเป็นเจ้าบ้านที่มีภาษีดีกว่า อีกทั้งเวสต์แฮมมักเล่นในบ้านได้ดีเป็นพิเศษ จึงมีโอกาสลุ้นผลการแข่งขันแบบมีแต้มสูงมาก เปอร์เซ็นต์ที่เวสต์แฮมจะชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ที่ลิเวอร์พูลจะชนะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเวสต์แฮมเปิดบ้านเสมอลิเวอร์พูลไปด้วย ประตู สอง ประตูต่อ สอง
แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะ สกอร์เท่าไหร่ พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้ท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง เอ ไอ วิเคราะห์บอลและพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ